โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับมาพบกับเกม Mahjong Way สองนะครับ ก็มาที่ทุน สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ เป็นทุนที่ผมถอนออกมานะ แล้วก็เหลือเศษไว้เล่นนะครับผม เพราะว่าผมไปแตกเกมยอดฮิตมานะ ก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่เกมแตกหนักนะครับผม ผมคิดว่าเกม Mahjong Way สองนะครับ เป็นเกมที่แตกหนักนะ ถึงค่ารายการจ่ายนะครับ จะจ่ายไม่แพงเท่ามาจองหนึ่งนะครับ แต่ผมคิดว่า feature มันดีกว่านะครับ และก็แตกหนักกว่านะ โอเค ทุน สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทนะ ตีตีไป สองพันห้าร้อย นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่า ทุนประมาณเนี้ย เออ bet หนึ่งร้อยบาทเนี่ย มันจะมีกำไรไหมนะครับผม อ่า ก็อยากจะเข้า free spin หรือว่า อะไรก็ได้นะครับ ที่ ทำให้ผมแตกแล้วก็ได้ถอนเงินอีกรอบนึงนะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ที่ bet หนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนเนาะ อ่า แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมหา อ่า ไว้ที่ไว้ก่อนนะครับ ว่ามันไม่มีที่ไว้นะ อ่ะ ถ้าบางเงินนะครับ ผมขออภัยด้วยนะครับผมนะ ไปครับ let's go ครับ bet หนึ่งร้อยนะครับ auto turbo ครับ รัวๆไปเลยนะครับผม แล้วก็หวังว่านะครับ จะแตกให้ผมนะครับผม โอเคครับ มาได้สวยครับผม อ่า bet นี้ชนะอยู่นะครับ มีกำไร เจ็ดสิบ บาทนะครับ เฮ้ย scatter เอ้า โอ้ย มีลุ้นครับ มีลุ้นเข้า scatter นะครับผมนะ ลุ้นได้อยู่นะ ลุ้นได้อยู่นะครับ แต่รอบนี้นะครับ ได้เงินมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยหรือเปล่า เรียบร้อยครับผม เข้า scatter อย่างไวนะครับ คือแป๊บๆเข้าแล้วนะครับ ได้ bet หนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคน ไปครับ หมุนฟรีสิบรอบนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะแตกหรือเปล่านะ แต่ว่าเกม Mahjong Way นะครับ เป็นเกมที่แตกค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ผมเลยจัดอยู่ในเกมแตกหนักนะครับผม อ่า ก็อยากจะให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมยอดฮิต เกมแตกหนัก หรือว่าเปรียบเทียบเกมนะครับ ผมก็สามารถขอมาได้นะครับ อ่า ผมจะจัดให้ตามคำขอทุกคนที่ขอมาเลยนะครับ ผมคิดว่านะครับไม้นี้ไม่น่าแตกนะครับ ผม ผมว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าก็มีกำไรให้นิดหน่อยก็ยังดีนะเพื่อนนะ มา สองพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้กำไรไปแล้ว หนึ่งพัน นะครับ bet แป๊บๆนะครับ ประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับผมนะ มีกำไรพันหนึ่งไปถอนเงินกินนมหรือว่าไปเที่ยวใส่โรงอ่างเลยแล้วกันนะครับ โอเค bet หนึ่งร้อยนะครับ ก็ยังไม่จีจ้าเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ขอ bet ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ก็ auto ไปเลยแล้วกันนะ คิดว่าอยู่ได้ไม่นานนะครับผม ถ้ามันไม่จ่ายนะครับ น่าจะหมดนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ดูดเงินค่อนข้างที่จะมากนะครับ แต่เราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับ ถ้าเราอยากได้เงินเยอะนะครับ เกมก็ต้องดูดเงินเยอะเหมือนกันครับผม แต่รอบนี้มาค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เงินรางวัลก้อนโตนะครับผม สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ก็ มีกำไรแล้วนะ กำไรค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับ bet ไม่นานนะครับ bet แป๊บๆนะครับผม ถือว่ากำไรค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ เรียบร้อยครับ เข้า free spin อีกรอบนึงนะครับผม คือ ผมคิดว่ามันบั๊กด้วยแหละนะครับอีกเหตุผลหนึ่งนะเพราะว่าผมมาช่วงเย็นๆนะครับผมประมาณเกือบหนึ่งทุ่มนะครับผมเล่นเกือบหนึ่งทุ่มนะก็จะลงคลิปนี้ประมาณสามทุ่มนะครับผม อ่ะก็หมุนฟรีไปนะครับก็ยังไม่แตกนะไม่มีวี่แววที่จะไหลเลยนะ ผมคิดว่านะครับข้างนอกน่าจะไหลดีกว่านะฟรีไม่เอาเอาข้างนอกเลยแล้วกันนะครับผม เกมแตกหนักของเราวันนี้นะครับ bet แค่หนึ่งร้อยบาทนะครับมาลุ้นกันนะครับผมเพราะว่าเกมแตกหนักนี้ผมหมายถึงหมายถึงอะไรนะครับผม อ่าใครที่ยังไม่รู้นะครับเกมแตกหนักนะครับที่ผมหมายถึงนะครับเป็นเกมที่อ่าไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะครับผมเกมซื้อ free spin ก็จะจัดเป็นเกมยอดฮิตนะครับส่วนเกมที่ซื้อ free spin ไม่ได้นะครับผมก็จะจัดเป็นเกมแตกหนักแทนนะครับ ก็มันก็เป็นสัดส่วนใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าเกมแตกหนักนะครับผมเราต้อง bet ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเกมซื้อ free spin นะเพราะว่าซื้อ free spin อ่ะสมมติเราซื้อไม้หนึ่งร้อยบาทก็ซื้อไปแล้ว เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหมแต่เกมแตกหนักนะครับผมเรา bet ไปเรื่อยนะเพราะว่า feature มันค่อนข้างที่จะดีนะครับมีทั้งตัวคูณนะครับหรือว่าทั้งแบบเกมวัวที่มันโดดด้วยนะครับผมนะเอ้าคืออะไรครับกูถามจริงเหอะไม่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 ใช่อะไรแล้วนะครับผมว่ามัน bug ไปแล้วนะครับผม นะ ก็ใครที่อยู่นี้นะครับผมก็ฟังผมอธิบายไปก่อนได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจอะไรนะครับสามารถถามได้เลยนะครับแต่ดอกนี้มันค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ถ้าไม้นี้นะครับลั่นถึง สองหมื่น นะครับผมว่าผมมีโอกาสได้พอเลยนะครับ เกมแตกหนักของเรานะครับไม่ควรอยู่นานนะผมบอกไว้ก่อนครับเพราะว่าเราอาจจะโดนดูดคืนนะ สมมุติเรามาทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับได้กำไรสี่ห้าร้อยควรถอนนะครับผมไม่ควรเล่นต่อนะอย่าให้ความโลภนะครับครอบงำเรานะครับ โอเค ก็ถือว่ามาดีอยู่นะครับผมสำหรับฟรีรอบนี้นะ สองพันหกร้อย บาทนะไม่รู้ว่าจะขึ้น สองหมื่น หรือเปล่านะครับแต่ถ้าขึ้นก็ดีนะแต่ว่าถ้าได้ตามที่ผมกำหนดหรือตั้งเป้านะแบบ เอ่อกำไรประมาณ ห้าหก เท่านะครับผมก็จะพอแล้วนะครับ เราจะไม่อยู่นานนะครับ ผมมา สองพันห้าร้อย นะผมต้องได้กำไรอย่างต่ำประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับหรือว่าไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับผมคือแค่นั้นคือผมพอใจแล้วนะครับ โอเคครับก็เหลืออีกประมาณ สามสี่ หมุนนะครับก็อาจจะไม่ได้สนใจเกมก็ต้องขออภัยนะครับพอดีช่วงนี้บ่นเยอะไปหน่อยนะครับได้ฟรีในฟรีไม่ได้ปะ โอ้ยเข้าฟรีแต่ละรอบทำไมมันไม่จี๊ดจ๊าดเลยวะ โถ่เอ้ยเข้าฟรีแล้วแม่งแบบเสียใจว่ะแบบมันต้อง bet ข้างนอกหรือเปล่านะครับผมมันต้องแบบ ต้อง bet ข้างนอกคือให้มันไหลข้างนอกอย่างเดียวนะครับคือลุ้นเงินจากข้างนอกนะคิดว่ามันจะจ่ายแล้วหรือเปล่านะครับผมก็คิดว่าแม่งไม่น่าจ่ายหรอกนะ แต่ว่าก็มีกำไรพอสมควรนะครับ ถึงจะไม่จ่ายแบบโหดเหี้ยมอะไรนะแต่ว่ามาทีละน้อยๆนะแต่มาทีละบ่อยๆก็ดีนะครับผม โอเคครับก็ขอตั้งเป้าไว้ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับผมนะ ก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอ่าทุนน้อยนะครับทุนเท่าไหร่ว่ามาเกมไหนนะครับบอกมาได้เลยนะครับผมโอเคครับเข้าฟรีอีกแล้วนะครับมึงเข้าอะไรบ่อยขนาดนี้ครับพี่เข้าแล้วไม่แตกจะเข้าเพื่ออะไรนะครับคือผมไม่ชอบนะครับคือมันเข้าฟรีแล้วมันไม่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 ชอบแตกนะครับผมคือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับอู้แต่รอบนี้เต็มกระดานอู้อีก สองพันสี่ร้อย บาทมีโอกาสได้เลิกนะครับดอกนี้นะผมมีโอกาสได้เลิกผมคิดว่านะครับ มาดีๆเพื่อน แต่ไม่เป็นไรครับได้มี สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ นะผมมีโอกาสได้เลิกแล้วนะครับ ผมบอกแล้วนะครับผมเกมแตกหนักนะครับมาช้าๆแต่มาชัวร์ๆนะครับผมหรือว่าแบบจะมาบึ้มบั้มซัมเบ้เลยดอกแรกๆนะครับก็ใครได้กำไรขอให้เลิกนะครับ อย่าอยู่นานนะครับแต่ดอกนี้มาสวยครับผมอีก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม โอ้ตัวแพงสุดด้วยนะครับเมื่อกี้เป็นตัวหนังสือตัวเนี้ยเออตัวอักษรตัวนี้นะครับผมผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นตัวคันจิตัวไหนนะครับก็เรียกไม่ถูกนะไม่ได้เก่งภาษาจีนนะหรือว่ามันเป็นของเกมเอออะไรประเทศอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ก็อาจจะบ่นๆนิดนึงนะครับคลิปนี้นะก็ขอบ่นหน่อยละกันนะครับนานๆทีได้บ่นนะครับปกตินะครับจะตามเกมตลอดแต่ดอกนี้มาค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมขอบคุณครับ มาอีกรอบนึงนะครับผมอีก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับแล้วก็ไหลห้าจุดไปอีกนะครับ สองพันสี่ร้อย บาทแต่ว่าไม่ได้ต่อวายมากูหลักอย่างงงเลยนะครับผม อ่ะแต่ว่าผมผมคิดว่าผมโอเคนะทุน สองพันห้าร้อย น่าได้กำไรอุ้ยดอกนี้ทุกคนคิดว่าไงผมว่างั้นครับผมโอ้ หนึ่งพันแปดร้อยเองเหรอแต่ดอกนี้น่าจะแพงกว่าเก้าร้อย พ่อมึงมั้งบอกอ่ะ โอ้ดอกที่ควรจะจ่ายแพงมันก็จ่ายไม่แพงนะครับคือผมงงว่างงในงงเลยว่า โอเคครับไม่เป็นไรครับผมฟรีรอบนี้ถือว่าได้ค่อนข้างที่จะโอเคครับนะครับผม หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ อ่ะ ก็มาครับมาสรุปกันเลยนะครับมาได้ทุนประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ แตกมาทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทเนาะก็กำไรประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับก็ประมาณ ร้อยเท่าเอ้ยสิบเท่านะครับจากทุนที่เรามีนะครับผม เนาะแตกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอันนี้ก็แตกประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเท่านะครับผมนะล่าสุดนะ ก็เข้าฟรีรอบนี้นะครับถือว่าโอเคนะเราเข้าฟรีค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับแต่ว่ารอบที่เข้าช่วงแรกๆนะรอบหนึ่งถึงรอบสอง สามนี่นะครับ แตกค่อนข้างที่จะยากนะครับคือไม่จ่ายเลยดีกว่านะครับเราจะสรุปประมาณนี้นะครับแต่รอบสุดท้ายนะครับก็มาค่อนข้างที่จะโหดนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับถือว่าทำกำไรให้เราตามเป้านะครับผมแล้วก็สามารถทำให้ผมเลิกได้นะครับก็ผมขอตัวลาไปดีกว่านะครับผมจะไปถอนเงินแล้วนะครับผมก็จะมีแจกเครดิตฟรีนะครับผมหรือว่าจะมีทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆในกลุ่มบัคติดสูตรนะก็เดี๋ยวจะย้ายไปในโปรแกรม Telegram แล้วนะครับก็ใครที่อยากติดตามกิจกรรมนะครับหรือว่าติดตามการลงคลิปของช่องบัคติดสูตรนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแจ้งในกลุ่มอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเอาลิงก์มาแปะไว้ใต้ description นะครับผมเป็นกลุ่ม Telegram นะครับก็วันนี้เหม่งขอตัวลาไปแล้วดีกว่านะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับอาจจะพูดเยอะนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย